One Cut of the Dead ฉายในปี 2014 ในชื่อภาษาไทย วันคัด ซอมบี้งับงับงับ เป็นหนังผีดิบแนวสัญชาติญี่ปุ่นที่ไอเดียบรรเจิดที่สุด ถ่ายทำแบบ one take 37 นาที รับรองว่าจะไม่เคยเห็นวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้จากหนังเรื่องไหนมาก่อนแน่ๆ ลบภาพหนังซอมบี้เก่าๆที่น่าเบื่อซ้ำซากจำเจไปได้เลย One Cut of the Dead หนังกำกับและเขียนบทโดยชินอิจิโร่ อูเอดะ เป็นหนังที่มีลีลาการเล่าเรื่องแปลกแหวกแนวมากๆนะครับ เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นในปี 2017 แต่มาเข้าฉายในบ้านเราในปี 2018 ครับ แม้จะเป็นหนังฟอร์มไม่ใหญ่มากนัก เข้าขั้นหนังเกรด B เลยด้วยซ้ำ แต่วิธีการเล่าเรื่องนั้น หนังฟอร์มใหญ่หลายเรื่องก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับหนังญี่ปุ่น ให้มีความคึกครื้นในระดับสากลได้อีกด้วยครับ One Cut of the Dead แม้จะเป็นหนังทุนต่ำที่ใช้ทุนสร้างเพียง 3 ล้านเยน หรือ 27,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็สามารถทำรายได้นับตั้งแต่เข้าฉายในเดือนกันยายน ปี 2018 ถึง 2.1 พันล้านเยน หรือ 19 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ทำกำไรไปถึง 700 เท่าของทุนสร้างเลยด้วยซ้ำ กว่ารายได้จากต่างประเทศกว่า 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ความดีงามของหนังเรื่องนี้ในเทศกาลหนังที่อิตาลี เมื่อหนังจบผู้ชมนั้นประมาณ 500 คนก็ลุกขึ้นยืนตบมือให้เกียรตินานกว่าหลายนาทีเลยนะครับ อีกทั้งยังคว้ารางวัลหนังยอดเยี่ยมสาขาต่างๆในหลายเวทีมาเป็นกอบเป็นกำเลยครับ หนังยังมีคำชื่นชมจากนักวิจารณ์หลายสำนักเช่น Rotten Tomato ฝั่งนักวิจารณ์นั้นให้คะแนนความชอบไปถึง 100% เต็มเลยนะครับเมื่อเข้าฉาย ซึ่งมีหนังไม่กี่เรื่องนะฮะที่ทำคะแนนความชื่นชมขนาดนี้ได้ครับ หากเป็นฝั่งคนดูนะฮะก็ได้ไปถึง 98% นะครับ และจากฝั่งของเว็บไซต์ Internet Movie Database นะฮะให้คะแนนถึง 8.2 คะแนน จากหลายสำนักในบ้านเรานะครับก็ให้ 9 เต็ม 10 บ้าง 10 เต็ม 10 บ้างนะครับ นับว่าเป็นหนังที่มีความประเสริฐมากๆเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปนั้นก็นับว่าเป็นการการันตีได้ว่า One Cut of the Dead นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ หนังเขาเริ่มเรื่องที่กองถ่ายหนังแนวผีดิบเรื่อง One Cut of the Dead นะครับ ถ่ายทำกันที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งนะฮะเคยเป็นที่ทดลองของพวกทหารญี่ปุ่นเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของคนตายครับ ผู้กำกับต้องการจะให้นักแสดงนั้นเล่นได้ถึงอารมณ์ จึงระเบิดอารมณ์ใส่นักแสดงอย่างรุนแรงนะครับ ผู้กำกับได้แอบทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการปลุกผีด้วยนะครับและแล้วผีดิบก็เริ่มออกมาอาละวาดผู้คนในกองถ่ายผู้กำกับต้องการให้มีการถ่ายทำในแบบขณะที่ผีดิบนั้นวิ่งไล่คนจริงๆนะครับจึงไม่มีการสั่งคัดแต่อย่างใดตลอดทั้งเรื่องเลยครับนั่นก็นับว่าเป็นฉาก long take ที่มีความยาวถึง37นาทีนะครับนับว่าเป็นฉากที่มีทั้งความตื่นเต้นความโหดร้ายความเลือดสาดและมีจังหวะที่ทำให้เราคิดตามหลายจุดนะฮะเป็น37นาทีที่มีความลงตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถยกให้เป็น long take ในตำนานของภาพยนตร์ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากเรานะครับยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นอะไรเชื่อว่าคนจะต้องคิดว่า37นาทีที่ผ่านมานั้นมันคือความขาดขาดเกินเกินครับความไม่ลงตัวจังหวะหลุดรุ่ยยิ่งกว่าหนังเกรด B ยิ่งกว่าหนังนักเรียนทำส่งอาจารย์ซะอีกนะครับแต่เมื่อเราผ่านพ้น37นาทีนี้ไปได้แล้วนี่ก็คือความประเสริฐที่สุดอย่างหนึ่งที่อยู่ในงานศิลปะภาพยนตร์ของโลกใบนี้เลยทีเดียวครับ ซึ่งหลังจาก 31 นาทีผ่านไปก็เริ่มเข้าสู่หนังในอีกส่วนหนึ่งนะฮะเป็นการเล่าเรื่องถึงที่มาที่ไปก่อนที่จะมีการไปถ่ายทำหนังเรื่อง One Cut of the Dead ครับนับตั้งแต่คนออกทุนสร้างนั้นต้องการจะทำรายการโทรทัศน์ที่ออกแบบมีความแหวกแนวที่สุดนะฮะได้คุยกับผู้กำกับที่จะต้องถ่ายทำแบบเทคเดียวนะครับหรือ One Cut โดยให้ผู้กำกับมาเขียนบทและเฟ้นหาตัวนักแสดงจากนั้นก็ให้มีการประชุมเกี่ยวกับการวาง production การเขียนบทการกำหนดสถานที่การถ่ายทำและก็การจัดคิวต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้จะมีอารมณ์ต่างจากส่วนแรกของหนังเป็นอย่างมากเลยนะครับผู้กำกับต้องการจะให้เห็นถึงความสับสนวุ่นวายความยุ่งเหยิงความเรื่องมากของผู้คนในกองถ่ายครับซึ่งกว่าจะถ่ายหนังออกมาได้แต่ละเรื่องนั้นก็ต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมากของผู้กำกับในการควบคุมนะครับรวมถึงการใช้ทีมงานไม่น้อยเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังแนวซ้อนหนังและก็ซ้อนหนังเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับให้อารมณ์ค่อนข้างครบรสทั้งสยองขวัญแบบโอเวอร์โอเวอร์ตามฉบับของหนังญี่ปุ่นฮะให้เป็นหนังตลกก็เป็นได้นะครับมีอารมณ์ขันอีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของผู้กำกับที่จะแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นหนังที่ใช้ทุนในการสร้างน้อยแต่กลับสามารถสร้างงานคุณภาพชั้นเยี่ยมออกมาได้ครับเมื่อดูทั้งสองตอนของหนังจบแล้วเราจะสามารถปะติดปะต่อช่องโหว่ของหนังได้อย่างหมดจดทั้งเรื่องเลยนะครับจังหวะไหนฉากไหนที่ดูแล้วขัดใจหรือเกิดอารมณ์ชวนหงุดหงิดหรือดูแล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเช่นทำไมคนกลุ่มนี้ถึงทำแบบนั้นทำไมคนพวกนี้ถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมคนถึงทำพฤติกรรมประหลาดแบบนั้นทำไมมุมกล้องมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมภาพมันถึงส่ายไปส่ายมาแบบนั้นทำไมบางภาพถึงหลุดเฟรมกล้องขนาดนั้นแล้วก็อะไรอีกมากมายนะฮะแต่เมื่อดูจบแล้วหนังสามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้หมดเลยนะครับซึ่งกลวิธีหรือความพิเศษอะไรเหล่านี้นะครับผมถือว่าคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้อย่างแท้จริงเลยครับ หนังเล่าเรื่องค่อนข้างเร็วนะครับดำเนินเรื่องได้อย่างรวดเร็วและมีการสรุปอย่างฉับไวไม่ยืดยาดไม่อืดอาดเรียกได้ว่าเขาสามารถใช้เวลา 90 นาทีของหนังเรื่องนี้ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับหนังเขายังมีอารมณ์ที่สอดแทรกอะไรหลายๆอย่างเอาไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อต้องการจะสร้างความประทับใจให้กับลูกสาวซึ่งแม้ว่าพ่อจะเป็นผู้กำกับแต่ก็ไม่เคยสร้างผลงานดีๆออกมาเลยสักเรื่องนะครับในขณะเดียวกันนั้นความรู้สึกของลูกก็ไม่เคยมีความประทับใจใดๆในตัวพ่อเลยนะครับในจุดนี้แม้หนังจะใช้เวลาไม่มากนะฮะแต่ก็สามารถเรียกอารมณ์ให้กับคนดูได้อย่างดีเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นฉากที่พ่อและแม่นั่งดูรายการทีวีที่พ่อเป็นผู้กำกับแต่ลูกสาวกลับขอพ่อเปลี่ยนช่องไปดูรายการอื่นโดยไม่สนใจรายการที่พ่อทำนะครับดังนั้นการถ่ายทำหนังเรื่อง One Cut of the Dead ของพ่อจึงไม่ได้มีความหมายสำหรับเขาในฐานะผู้กำกับเพียงเท่านั้นครับแต่ยังหมายถึงฐานะที่เป็นพ่อที่ต้องการทำสิ่งดีๆให้กับลูกให้มีความประทับใจอีกด้วยครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หนังได้ซ่อนเอาไว้ก็คือการแสดงให้เห็นว่าคนเก่งนั้นคนที่มีความสามารถมากๆจะหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างชาญฉลาดนะครับหนังสามารถทำงานภายใต้ขีดจำกัดของเวลาภายใต้สถานที่หรืองบประมาณแบบจำกัดได้อย่างดีครับ นอกจากนี้หนังยังซ่อนถึงความเครียดความกดดันและการแข่งขันกันสูงในด้านการประกอบอาชีพของชาวญี่ปุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาชีพใดๆก็ตามนะครับโดยสะท้อนออกมาจากอาชีพผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่รับผลิตรายการโดยใช้ทุนต่ำมากๆฮะผู้ผลิตรายการจะต้องยอมทำตามผู้ออกทุนหรือผู้ว่าจ้างอย่างเต็มที่โดยแทบจะไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงหรือออกความคิดเห็นใดๆเลยนะครับและต้องทำอยู่ในกรอบที่ผู้ออกทุนเป็นคนกำหนดให้เท่านั้นซึ่งถ้าหากผู้กำกับหรือบริษัทใดสามารถทำตามสิ่งเหล่านั้นได้ก็มีงานทำครับแต่ถ้าหากใครทำไม่ได้มีอัตราสูงมีทิฐิสูงก็ตกงานไปนะครับซึ่งอาจกล่าวได้ว่า One Cut of the Dead นั้นเป็นหนังที่สะท้อนภาพของนายทุนและลูกจ้างในสังคมญี่ปุ่นได้อย่างดีครับ หนังยังซ่อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของชาวญี่ปุ่นเช่นหากได้ทำอะไรแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่โดยการสะท้อนในตัวละครแม่ที่ต้องการเป็นนักแสดงและเป็นช่างแต่งหน้านะฮะเมื่อแสดงไปได้สักพักก็อินกับบทบาทที่ได้รับอย่างเต็มที่อีกทั้งยังแสดงในภาพลบของผู้ที่ไม่รู้จักความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองด้วยครับซึ่งการกระทำเพียงเล็กน้อยนั้นอาจสร้างความเสียหายให้กับงานและคนส่วนรวมได้อย่างมากเลยนะครับ One Cut of the Dead เป็นหนังซอมบี้ชั้นดีที่ดีโคตรๆนะฮะมีความสนุกอย่างไม่น่าเชื่อแหวกแนวมากจังหวะดีองค์ประกอบดีที่สุดเลยนะครับความคิดสร้างสรรค์นั้นเป็นเลิศไอเดียพุ่งกระฉูดและก็ยังไม่ลืมที่จะเสียดสีหนังซอมบี้ที่มีอยู่อย่างดาดเดือนได้อย่างเจ็บแสบครับสอดแทรกอารมณ์หลากหลายอารมณ์ซึ่งมีความยอดเยี่ยมนะฮะ long take 37 นาทีคือความสุดยอดมากๆนะครับ หากใครก็ตามที่ยกให้ Train to Busan คือหนังแนวซอมบี้ที่ดีที่สุดของเกาหลีในด้านอารมณ์ความรู้สึกก็ต้องยกให้ One Cut of the Dead คือหนังแนวซอมบี้ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นในด้านการเล่าเรื่องการสะท้อนภาพวิถีชีวิตของผู้คนความคิดของชาวญี่ปุ่นได้อย่างลุ่มลึกนะครับและนี่คือหนังซอมบี้ที่ feel good ที่สุดในโลกเลยก็เรียกได้นะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ One Cut of the Dead วันคัด ซอมบี้งับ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 เอาไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ ในช่วงที่ผมรีวิวนี้ One Cut of the Dead ก็มีฉายแล้วทาง Netflix นะครับใครเป็นสมาชิกก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังหรือคลิปสปอยหนังครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ